สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปุ้ยก็จะพามาใส่ไส้คุกกี้ให้ดูนะคะ แต่ว่านะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปใส่ไส้คุกกี้กันนะคะ ปุ้ยก็จะให้ดูมาให้ดูบรรยากาศนะคะ เป็นตลาดคริสต์มาสนะคะ ตรงที่แม่ย่าไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าปุ้ยก็จำชื่อมันไม่ได้นะคะว่าเมืองอะไรนะคะ แต่ว่านะคะแม่ย่าแกไปเที่ยว 3 วันนะคะ ก็ยังมีอุตส่าห์มีน้ำใจนะคะ ก็ถ่ายภาพบรรยากาศตลาดคริสต์มาสมาให้ดูนะคะ ตรงที่แกไปเที่ยวนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็แกก็อุตส่าห์นะคะ มีน้ำใจนะคะ ถ่ายวิดีโอมาให้นะคะ แล้วก็บอกว่าให้ปุ้ยเอามาลงช่องนะคะแกจะได้มีวิดีโอลงช่องให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่นะคะคือความใจดีของแม่ย่านะคะ แกก็พยายามจะถ่ายให้ดีที่สุดนะคะ ปุ้ยก็เอามาตัดต่อให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศตลาดคริสต์มาสเนี่ยนะคะ เป็นยังไง แล้วก็เมืองเก่าตอนกลางคืนก็จะสวยประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ ปุ้ยก็ไม่มีเวลาได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ ก็กับข้าวก็จะไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่านะคะก็จะเป็นพี่ชายของแฟนปุ้ยนะคะ แกก็มานอนอยู่บ้านด้วยนะคะ ก็พาลูกสาวมาเล่นด้วยนะคะ ก็ปุ้ยก็ไม่ได้มีเวลาทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ปู่ทวดกับย่าทวดแกก็อาสาเป็นคนทำกับข้าวเลี้ยงพวกเราทุกคนเลยนะคะ ทั้งพี่ชายแฟนแล้วก็ลูกสาวของพี่ชายแฟนแล้วก็ปุ้ยนะคะ นี่เลยนะคะ ปุ้ยก็จะมาทำคุกกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ที่ปุ้ยทำเมื่อวานนะคะ กับเด็กๆกับลูกชายของพี่ชายแฟนแล้วก็ลูกสาวลูกชายของปุ้ยนะคะ พวกเราก็ทำคุกกี้กันเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนก็ทำตั้งนานนะคะ แต่ว่าปุ้ยก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ เพราะว่าเด็กๆดูค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากๆเลยนะคะ พอทำเสร็จนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ไส้นะคะ ก็แค่เอาวางให้เขาเย็นแล้วก็ใส่ถุงไว้อย่างนั้นนะคะ ก็ไม่ได้มีเวลานะคะ เพราะว่าเอาเด็กๆเข้านอนนะคะ นี่เลยนะคะ พอตื่นเช้ามาวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวเที่ยงกับปู่ทวดกับย่าทวดนะคะ ปุ้ยก็นี่นะคะ รีบมาใส่เลยนะคะ มาใส่ไส้ของคุกกี้ของเราที่ทำไว้นะคะ เพราะว่านะคะ ปุ้ยก็จะเอาไปฝากแฟนพี่ชายด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะมาใส่นะคะ วันนี้ปุ้ยก็จะใส่เป็นไส้บลูเบอร์รี่นะคะ ก็จะเป็นแยมบลูเบอร์รี่ที่เราทำเองนะคะ พอใส่ไส้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวคุกกี้ของเราวันนี้นะคะ ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าปุ้ยจะใส่เป็นถั่วแอลมอนด์ลงไปด้วยนะคะ ก็จะแป้งน้อยมากๆเลยนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเนื้อของถั่วแอลมอนด์บดนะคะ แล้วเราก็จะใส่เป็นไส้ช็อกโกแลตด้วยนะคะ ปุ้ยก็จะทำ2ไส้นะคะ ก็จะเป็นไส้แยมบลูเบอร์รี่ แล้วก็ไส้ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตที่เหลือจากที่เราทำทาเป็นเคลือบผลไม้ไปครั้งที่แล้วนะคะ ปุ้ยก็จะเอาใส่หม้อแล้วก็ปิดฝาเอาไปไว้ห้องใต้ดินนะคะ พอเวลาจะออกมาใช้นะคะ ปุ้ยก็จะเอาออกมาแค่ วางใส่เตาให้อุ่นนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาทาเค้กของเราได้เลยนะคะ เสร็จก็ออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใส่กล่องนะคะ เป็นของฝากได้ค่ะ